เรามาร่วมแสดงความยินดีกันต่อเนื่องเลยวันนี้ข่าวความยินดีเยอะมากจริงๆนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นการเปิดตัวแบรนด์ของคุณเจนสุดาปานโตนะคะ เห็นเขาบอกว่าเป็นสาขาที่
อืม
3แล้ว
ครับ
เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเอาไปอัปเดตกันค่ะ ประสบผลสำเร็จนะคะเติบโตนะคะกับสู่การเปิดสาขาที่ 3 แล้วนะคะกับแบรนด์เสื้อผ้าผู้หญิงยุคใหม่ค่ะโซเลสของสาวสวยแห่งแก๊งนางฟ้าค่ะคุณเจนสุดาปานโตนั่นเอง แน่นอนเพื่อนๆทั้งนอกและในวงการก็ตบเท้ามาร่วมยินดีกันไม่ขาดสาย รวมไปถึงหวานใจไฮโซหนุ่มพอลสิริสันนะคะที่คอยส่งกำลังใจให้อยู่ห่างๆค่ะ แต่น่าเสียดายว่าทั้งคู่ยังไม่สะดวกยืนสัมภาษณ์คู่กัน เนื่องจากฝ่ายหญิงเนี่ยออกอาการเขินอายค่ะแต่ว่าในส่วนของหัวใจยังสดใสเป็นสีชมพูเหมือนเดิม แล้วก็ยังมีข่าวมาว่าทั้งคู่เนี่ยพากันและกันเนี่ยไปให้พ่อแม่ของแต่ละฝ่ายดูตัวแล้วด้วยล่ะค่ะ
<laughs> ก็รู้จักที่บ้านนะคะก็ แล้วก็ที่บ้านคุณพ่อก็น่ารักมากค่ะ
ค่ะ คือเป็นการดูตัวเลยหรือเปล่าพี่เจน
โอ้ยไม่ค่ะไม่ค่ะ <laughs> ไม่ใช่
คนสำหรับเรื่องแต่งงานพี่เจนมองว่ายังไงบ้าง
ก็เป็นเรื่องของอนาคตอะเนาะก็เอาไว้ค่อยพร้อมก่อน
อืม
แต่ตอนนี้ก็คือยังจริงๆยังไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เลยค่ะยังดีอยู่เหมือนเดิม
อืม
อยู่ที่เดิมเหมือนกัน
อืม
<laughs> คือจริงๆเราไม่หรอกดีขึ้นแหละดีขึ้นตลอดอะค่ะ คือของเจนมันจะเป็นแบบ ค่อยๆดีแบบ1 2 3 4 5อะไรเงี้ย มันไม่ใช่แบบว่า10 9 8 7
พีคเลยอย่างงี้ใช่ไหม
เออใช่ก็ค่อยๆดีขึ้น
แล้วตอนนี้แต่เขาเข้าใจใช่ไหมคะในการที่เราทำงานเยอะพี่เจนเพราะว่าแบบ
เข้าใจเข้าใจค่ะ เขาก็จะคอยแบบให้ความช่วยเหลือตลอด หรือว่าคอยรับฟังกันที่แบบการที่เรามีปัญหาแล้วเรามีอะไรคับข้องใจแล้วมีคนรับฟังที่ดีแล้วอยู่ตรงนั้นคอยฟังเราเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบดีมาก
เสริมความรักให้แบบยังมั่นคงอย่างนี้ยังไงบ้างพี่เจน
ๆ ก็คงจริงใจเนาะ ต่อกันนะคะเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องมีกำแพงอะไรมาปิด กั้น
ครับถึงแม้เรื่องวิวาห์จะยังไม่มีคำตอบที่แน่ชัดนะครับแต่ว่าสาวหน้าสวยคนนี้นี่ก็แอบกระซิบมาว่าถ้าธุรกิจไปได้สวยทุกอย่างมั่นคง ก็คงจะยอมสละโสดในอีกไม่นานนี้แหละครับ
นี่คุณเจนสุดาเสื้อผ้าก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะโอ้โหเฮงๆรวยๆนะคะ
ใช่แล้วนะครับ